ถึงแล้วครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เวิร์น
ไปได้สองทางไปได้ แล้ว
กี้แต่ผ่านมาเราจะเรียกว่าจะพาข้ามถนนแล้ว
เออ
ป้ายมันบอกอยู่
อ่า
ป้ายสามป้ายใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นพาไปนาโศกขึ้นเนินนาโศกนิดนึง ยูเทิร์นพอดีเคารพกฎจราจรไม่ต้อง ยกรถข้ามถนนไง
วันหลังจะไม่มาด้วยแล้ว
<laughs> มาขึ้นเนินนาโศก
เกือบตาย
<laughs> ใจสมให้เลย
ที่ให้
ปวดขาได้วะ
ขาก็ปวดตีเป็นอันนักเลยนะยกกระบอกขึ้นเอ้า ขาเป็นอย่างวะ
จะเรียกว่า
โอ้บ่เคยมาจะเขื่อนนี่อยู่กับคน
กล้ามเนื้อมันบ่พร้อมถ้าลงเมื่อกี้นะมันจะลงมาขู่
ลูกค้า
เลาะตีนแล้วก็เลาะ
เลาะมา
ตีนหมู่บ้านมานะคุณ
เลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็มาจบกันมองที่เก่า
ก็เลี้ยวมาที่นี่คือเก่า
แต่ได้สองทาง สะดวก
ถึงแล้วครับ ถึงวัดแล้วครับ ถึงวัด พระพุทธบาทเปิดปลา ภาคขิง ขณะนี้เวลา 7:15 น.ยินดีต้อนรับ พูดได้ทางลง
อ้าว เราจอดรถอยู่นี่เหรอหมดแล้วก็เอารถไปนั่นเลย
จูงไปเลย ที่ถ่ายรูปใส่อย่างก่อนบ่ แล้วจะลงไป
ไป ขึ้นรถไปไหว้ไปม่วงลอยพระพุทธบาท
แล้วก็ค่อยขึ้นมาถ่ายกัน
เราต้องใส่แมส
ครับ สบายดีครับวันนี้พามาเที่ยว เบิ่งรอยพระพุทธบาทเปิ่นป่าอำเภอ ท่าอุเทนเนาะอยู่บ้านเวิร์นครับบ้านเวิร์นพระบาท ครับตอนนี้มาถึงแล้ว7 โมง ประมาณ 7:20ครับตอนนี้ คนโอ้เลี้ยวไปทางฝั่งลาวเล่นน้ำหมดทวนๆโอ้กระตึกแห่ครับ กล้องสีเห็นอยู่มั้เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆครับ รอยพระพุทธบาทเวิร์นป่า เข้ามาในวัด
วันนี้วันอาทิตย์ เข้ามาแต่เช้า
ครับก็จะมี หลายสิ่งหลายอย่างบูชา
เนาะ
ถวายมีพญานาคครับ
ไม่แล้วค่ะเอาแต่ดอกไม้ เอาแต่ดอกดาวเรืองจะได้รุ่งเรือง
บริการ ก็มี
อาหารปลาด้วยไหม
บริการดอกไม้อาหารปลา
เอาอาหารปลาคนละถุงเนาะ
เอาป ลาให้ตรงไหน
ข้างล่างเลยพี่นาง
โอ้น่าจะเป็นซุ้มนะเนาะ
เออไปลงไปให้ข้างล่างเดี๋ยว
เอาไหมเอาให้อาหารไปแล้วก็
อันเนี้ย
อันนึง
เทียนเอาหรือยังเลย
โอ้ยัง
มีที่จุดไหมนะไม่ขีดอ่ะ
เอาไปเลยคนละสามเออสามชุดไป
ใช่ไหมเอาลงไปดูก่อนเพื่อ
โอเคไป
อันหยอดหรือยัง
หยอดแล้วค่ะ
หยอดแล้วค่ะหยอดแล้ว
โอเคครับ ก็ค่าดอกไม้ก็ตามศรัทธาเนาะ
ไป
ไปลงไป
อาจจะลงไปข้างล่าง
ดอกไม้ก็ตามศรัทธา มาแล้วครับมาแล้ว
ตั้งนานแล้วว่าจะมาอาทิตย์ก่อนแต่พอดีอาทิตย์ก่อน
เดี๋ยวนี้ก็ทำดีขึ้นเยอะเลย แบบทำแบบมาตรฐานเลยนะ
อืม
ขออนุญาตกรมเจ้าท่งเจ้าท่าทำทางเดิน้
โอ
ไอ้แบบถาวร
อืม
ครับมันก็บริไกลจากสะพาน น่าจะห่างกันถึงกิโลเดียว
อืม
ห่างกัน1 กิโล แต่กับเดียวปากเกษตรสะพานแม่น้ำโขง ครับวันนี้อากาศดีดีเนาะท้องฟ้ากับงามพุ่น
อืม
บ่แดดบ่ฮ้อนบ่หนาว อากาศสบายสบาย ครับ
ปลา
ตอนนี้เป็นที่โล่ง ไม่มีคนสักคนก็สะดวกดีเลยครับ
เนาะมีแต่ทั้งสามคนโว้ย
เราก็ไม่เลยไม่ต้องใ
ไปทางหวานไทยรู้กู
ส่แมสกัน อยู่ทั้ง action เด้อ
มีร้านถ่ายรูปให้เจ๊หน่อย
ครับเอาเลยมา
เอาร้านถ่ายวิดีโอ
พวกเขาหาป่าเยอะเนาะ โอ้ย ลงมาไม่ทันนะเรือเขาเลยไปก่อนแล้ว นู่น5-6 คัน
ใส่ชูชีพ
ระหว่างทางย่างลงมานี่ก็จะมีเป็นเหตุเป็นซุ้มแยกนั่งถ่ายรูปครับกับ มีดอกมกดอกไม้ห้อยเนาะ ก็บรรยากาศคักจะได้ครับ โอ้ ดูน้ำโขงไหลเอื่อยๆหน้านี้ครับ
รู้จักแต่วัดอันนั้นแต่เขา
นี่ก็เป็นรอยพระพุทธบาท อยู่ในลำน้ำโขงครับ ถึงบางปีถ้าน้ำไหลนี่
ลอยเพิ่น
ถ้าหน้าฝนนี่น้ำจะขึ้นบ่เห็นครับ ที่บ่เห็นเลย นะครับบรรยากาศ นี่ก็ เป็นรอยพระพุทธบาทแต่ก็ว่า อ้าว
โอ้เห็ดผักเนาะ
ไม่มีไม้ขีดเราจะจุดยังไงอะ
มัน
ไม่ได้ถือไม้ขีดมาด้วยนะ
ไม่มีเลย
อันนี้เขาก็ไม่ได้จุดไว้
มันน่าจะ
อ๋อนี่ไงไม่ขีด
โอ้จุด
โอ้ยได้หรือเปล่านะ
ได้ไหม ไปเช็ค
โอ้ยวิวสวยครับคุณ มันพอดีซูมไปบ่ได้เนาะทางฝั่งลาวเพิ่นก็จะตึกแหอยู่พุ่นนะ
ใส่มาคราวหน้าเราต้องถือไม้ขีด
โอ้มีอยู่ด้วยนี่พี่นานลองมาจุดเบิ่งค่ะพี่นาน
พุ่น
มันมี
อันนี้จะย้อนแสง
สงสัยทางนู้นน้ำตื้นแล้วก็ตก ทอดแหกัน
มีไหมพี่
เด็ด
เดี๋ยวหาดูแถวนี้น่าจะมี
ไม่มีผมก็ไม่ได้ถือมา เพราะว่า ลองรอถามเขาที่เขาเดินลงมาก็ได้
ถ้าจะมีไฟส่งไฟแสกในถุงไปขีดวางไว้แถวนี้เนาะ
ตรง ครับ
ลมนอนอยู่
อันนี้ก็เป็น หิน ที่เป็นรอยพระพุทธบาทครับ
แล้วเราว่าเขามาแต่เช้าสิบ่มีคนมานำเราแต่มีคน
นะ
มี
มา
ก็
ไหม
ไม่มีส่งอยู่ ที่จริงน่าจะมีไม้ขีดมีไฟแช็กวางไว้แถวนี้เนาะ พูดถึงนะเนาะ
เขตอภัยทานห้ามตกปลา
แต่ให้อาหารได้
ให้อาหารได้ ยังไงก็จะมีประวัติของความเป็นมาของรอยพระพุทธบาท พระธาตุพระบาทเวินป่าพระพุทธบาทเวินป่าได้เกิดขึ้นครั้ง เมื่อสัมมาพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่ภูกำพร้า อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม โอ้ยาวอยู่ครับอ่านเอาด้วยครับเด้อ โอ้ หินพระพุทธบาทตอนนี้มีอายุ 2,500 กว่าปีแล้ว แสดงว่า ตั้งแต่เริ่มต้นในพุทธศักราชเนาะ โอ้ ตกใจ เดินแล้วมีวาบ
ถ้าขายขาปูไม่ได้เห็นสันขา
ครับ พวกเรามาเป็นกลุ่มแรก ตอนนี้ก็ เริ่มมีคนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วครับ
เอาไม่มีปลาแบบนี้
ไม่เป็นไรเราก็วางไว้ข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ไหน ลอยไว้ดิปลามันเป็นสมมติคนให้ทางโน้นไงมัน
อ๋อปลาก็เลยไปทางโน้นเนาะ
เคยชินไปกินทางโน้นใช่
ไปรอกินทางโน้นเนาะ
ใช่ ตรงนี้มัน
เนี่ยเริ่มมาแล้วปลาตัวเล็กๆอ๋อนี่ไง
พระพุทธบาทปูนป่า นี่ก็จะเป็นแพ ระหว่างทางย่าง ระหว่างทางเดินให้คนมาให้อาหารปลายืนคุยกันถ่ายรูป ก็ จากบ่ได้มาห้องนี้หลายปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้ว น่าจะแต่ปี 2019 มาครับ ตอนนี้ 21 20 21 ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วครับ ตอนนี้ก็ เขาเจ้าเฮ็ด ดีขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งบรรยากาศสภาพแวดล้อมการเดินทางลงก็ง่ายครับ แต่ก่อนเป็นสะพานไม้ไผ่เนาะ ย่างก็ตื่นเต้นจังหน่อย ลอยขึ้นลอยลงเนาะ เลยเพิ่นก็พัฒนา มาเยอะแล้วก็ มีสถานที่ถ่ายรูปหลายเลยที่พาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงครับ ก็มี ห้องถ่ายรูป หลายจุดอยู่ครับทางเทิงครับ มึงสองสาวเพิ่นก็ย่างขึ้นแล้วเพิ่น เอาขึ้นไหววะเนาะ บ่แม่นเนินนาโศกได้จูง <laughs> อยากให้เบิ่งตอนขึ้นเนินนาโศกเนาะพากันจูง
โดนสลานแกล้ง
โอ้พี่ร้านแล้วค่ะ ร้านแล้วค่ะ
ครับ
โดนสลานแกล้ง
จะได้ยินแต่เสียง
ให้เลยไปประมาณ
เรือ
กี่กิโลพี่เสียง
เลย
เลยบ้านเวิร์นไปประมาณ
โอ้บ้านนาโศกกิโลเดียวจากบ้านเวิร์น
โอ้โห ทางป่า
โดนสามีแกล้ง
ประลองกำลัง
โอ้ต้นอย่างที่งามจัง สวยเนาะชมนี่
ค่ะ
สีสวย
แพไม้
ยามแรงสิคักเนาะเอามา
ครับตอนแรงๆ
ไปแรงๆค่ะ คัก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 
ในการเห็นนำผลก็มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นบรรยากาศน้ำลิบลิบลิบ
มะขามหวานได้กินพร้อมส้มมะขามหวาน เป็นจะส้มใช่ละ
ครับมองลงไปแล้วสวยครับ
เป็นจะส้ม
แสง น้ำสะท้อนแสงพระอาทิตย์ เดินไปเลยคุณเจี๊ยบ
น้องส้มไม่เอาน้องส้มไปนู่นแล้ว
ครับ ก็เป็นระเบียงนะ ระเบียงมาไอ้พื้นแต่พื้นมันนิ่มๆยังไงไม่รู้เนาะ พื้นยิบซ้ำ
ระเบียงชมจันทร์มาเร็วชมจันทร์ ระเบียงชมจันทร์โอ้โห
ระวังไม้หักเด้อ
โอ้ย
นะครับ วัดพระบาทเวินปลา ตำบล เวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ครับตามริมวัดที่กาเพราะวัดเพิ่นอยู่ที่ริมโขงเนาะ แล้วก็ปรับปรุงทิวทัศน์ มาเด้อครับใครบ่เคยมาเที่ยวมาไหว้ รอยพระพุทธบาทเวินปลากันมาเด้อ อันนี้ก็เป็น ประวัติเนาะ ประวัติความเป็นมาของรอยพระพุทธบาทเวินปลา ปลาปลาปลา มาฮอดตัวนี้ก็มาถึงปุ๊บก็จะเป็นจุดชมวิว
ชมจันทร์มาถ่ายรูปให้เจี๊ยบหน่อย
หลังจากลงไปไหว้
กล้องน้องถ่ายก็ได้
ไอ้รอยพระพุทธบาทแล้วก็ขึ้นมากินกาแฟเด้อ
โอ้เปิดกล้องแม่ ตื่นยังนี่
โอ้ยหากระตื้นบ่ได้นี่
ตื่นแล้ว
ไหนว่าจะมานัดกันอ
แดดแดดแดด
ยู่บ้านเวิร์น
เอาไปร้านถ่ายให้เจี๊ยบแน่
ว่ะ ตื่นสาย
ตืดตืดนาฬิกามอง เช็คอินเช็คอิน มาเด้อครับมาถ่ายรูปเด้อครับเด้อ ไหว้รอยพระพุทธบาทเสร็จแล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปข้างบนครับ
ร้านบอกมี โอริโอเบงเบง
ยังมาแล้วครับ ก่อนเมื่อก็ต้องเติมพลังเนาะ
เพิ่นกำลังดูว่าขนมอะไรที่กินกับกาแฟได้
เติมพลังก่อน ด้วยกาแฟ
อันนี้ก็อร่อยมันออกเค็มๆมันก็แซ่บกินกับกาแฟ
อ่าใช่
ไม่เอาไม่เอา
เอา มาเด้อ
มาเด้อชวนไผ่ด้วยนี่
<laughs> กินกาแฟน้ำกันมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ชวนผู้ใดมาเด้อมาเด้อ
ชวนพี่น้องทุกคน
ก็ส่วน
ทุกคนมาเด้อ
ผู้ท่านผู้ชมทุกท่าน
มากินกาแฟของร้านแม่ดอกไม้
กาแฟก็ของแม่ดอกไม้
แม่ดอกไม้
คือกระมวลเนาะน้อยดอกไม้
เอาสั่งทีหลังได้กินก้อนหมูครับ
อ้าว
อืม
<laughs>
วันหลัง <laughs> วันหลังจะมาสั่งทีหลัง
สุภาพบุรุษต้องกินก่อนได้ ฉันพาเมื่อบ่ได้ พาไปปีนไอ้เนินนาโศกบ่ได้เลย
โดนแกล้ง
เออ
เลยไปประมาณกิโลหนึ่งเกือบให้
มันขึ้น กิโลนึงขึ้นไปหัน
อืม
มันก็ไม่ถึงกิโลครับแต่มันเนินไงมันสูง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 สุด
ถ้าว่าจะเลี้ยงตรงนี้น่ะควรยกจักรยานข้ามแล้ว
เนาะ
โอ้ยมันผิดกฎ จราจรผิดกฎหมายเราข้ามถนนมันไม่ใช่ทางข้ามเราต้องไปยูเทิร์นกลับตามกฎ
เงียบเลยกินกาแฟไป
ถอดข้างในอยู่ที่
อันนี้คือของ
ว่าจะเข้าไปถอดตรงนี้นะดึง
ใหญ่มาเด้อนี่
โอ้
เราต้องถอดหมวกด้วยไหมคะ
ถอดหมวกด้วยนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถอดหมวกถอดรองเท้า
ถอดแว่น
โอ้มีที่เสี่ยงเซียมซี
มีคล้องเลยเนาะ ไอ้พระประจำวันเกิดใช่ไหมนี่ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะพระประจำวันเกิด
7 วันพอดีเนาะ
ใครเกิดวันอะไรก็ใส่ตามวันเกิดนะ
มัน มีบาตรใส่ ครับมาแล้วก็มาไหว้พระไหว้เจ้าอยู่นี่ด้วยครับ มีเสียงเซียมซีพร้อมเนาะ
โอ้มีที่เสี่ยงเซียมซีด้วย
อ๋อ พอได้มักเสียงมีอันน้อยอันใหญ่เลย เซียมซีใหญ่เซียมซีน้อยป้าไปสิยกไหวหน่อยนี่เนาะ เอาอันน้อยเลย
โอ้ยอันใหญ่มันหนักเกินเนาะ
แล้วก็ ไหว้พระเสร็จแล้วก็เทศบุญให้ทานเด้อแล้วแต่ศรัทธา พระพุทธรูปตามวันเกิด วันอาทิตย์
วันเสาร์วันศุกร์
วันอันนี้วันเสาร์
พฤหัส
วันศุกร์
ปาง
พฤหัส
ปลาง
วันพุธ วันอังคารวันจันทร์
เจ๊เกิดวันพฤหัสบดี
เอ้าเกิดวันเดียวกันกับผมเลย
เอ้า จริงอ่ะอ๋อ
จริง
พฤหัสบดี
ผมเกิดวันพฤหัสบดี ปรางนั่งสมาธิ
ที่ฐานเอาเด้อ โอ้มีคนมีเหี่ยวแหงเนาะ
มาบ่อยพระครับพระเจสมกำลังไหว้ ก่อนเมื่อ ก็เจ็บไหวแล้วแหละ
แล้วค่ะคุณเจี๊ยบหันไปได้มาคุณเจี๊ยบ
อันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดมาข้างๆ เวิร์นพระบาท ครับบ้านตำบลนะมันเป็นตำบลและเป็นหมู่บ้านเวินพระบาทด้วย
ตำบลเวินพระบาท
อากาศดีดีครับ เย็นเนาะอยู่ริมโขงเย็นสบายเลยเนาะ
เอออากาศดีดีวันนี้นะ เป็นวันพักผ่อน
เริ่มมีแดดแต่ยังบ่ฮ้อนนะ
วันอาทิตย์ เออว่าคือที่ว่าน้องบอกน้องฝันเห็นอย่างนะเห็นป่าบ่ตีอย่าง
เดี๋ยวจื่อบ่ได้ วันอะไรเนี่ย ฮะ
ผัวจะเกิดวันพุธลูกชายใหญ่เกิดวันอาทิตย์ลูกชายกลางเกิดวันพุธลูกชาย
ตี ลั่นฆ้องเพื่อ เรียกโชค
น้อยเกิดวัน
ตึงโอ้เสียงกระหึ่มเนาะ
ลูกชายน้อยเกิดวันอะไรวะฮะ
เสียงกระหึ่มมากเลย
โอ้เกิดวันอังคาร
ตีที่เดียวแล้ววะ
เสียงก้องกังวานเนาะเสี
เสียงก้องกังวานเนาะ
ยงค้องเสียงก้องกังวานค่ะ
แน่นเนาะตึง
ว่าน้อย สะดุ้ง
กลับออกมาแล้ว ถึงปากทางบ้านเบิร์นแล้วขึ้นเนินที่เข้าในเมือง
โอ้เนินนี้จะขึ้นไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ยปรับเกียร์รอเลยนะเธอ
เฮียรอเลยนะเธอ มันจะขึ้นไหวไหมเนาะ
โอ้ยเล็ก จิ๊บจิ๊บแค่นี้
จะขึ้นไหวไหมเนาะเนินนี้นี่
เอาตามหลังมาตามหลังมา สบายสบาย เด็กๆ มันต้องส่งมาแต่ไกล อันนี้เนินเด็กน้อย ยูเทิร์นไปนาโศกไหม
ว้า แดดกับว่านี่ร้อนเนาะ
นะครับ บรรยากาศแดดออกแล้ว8 โมงกว่าแล้ว ตอนนี้ปล่อยลงเนินสบายๆครับ แล้วก็ ปิดคลิปตรงนี้แล้วเนาะ
สบายมาก
<laughs> จะได้ เมื่อแต่ทริป เที่ยว ไหว้รอยพระพุทธบาทเวินปลา
นี่พ่อจะถอดมาเสื้อ
บ้านเวินพระบาท ตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทน นครพนมก็ได้ขอปิดคลิปแค่นี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันเนาะขอปั่นจักรยานก่อน อีกประมาณ12 กิโลครับฮอดบ้าน เอาแค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> บายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ